เอาละครับเชิญมาม่าคู่แรกนั่นก็คือมาม่าดรน้องและมาม่าปูนครับ
แม่เสือต้อง inner มาล้วนๆค่ะในหัวก็คือมโนมโนมาแล้วก็ทำตามที่เราซ้อมกันมา
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มโชว์ได้ครับ
การขึ้นห่วงที่ดีเราต้องเชื่อใจกันเพราะว่าต่างคนต่างใช้สายตาสื่อสารกัน
อุปสรรคสำหรับการเล่นห่วงของคนขาสั้นนะคะก็แน่นอนค่ะขาเกี่ยวไม่ถึงค่ะ ฉันจะไม่เข้าห้องดำ นั่งท่องแค่นั้นว่ามีเตี้ยอยากเข้าห้องดำ พลาดไปสิคะพลาดไปสิคะพลาดไปเลยค่ะ แล้วก็ได้ค่ะ
คู่ของเรามีการนัดมาอันนี้ไปนี่ไปนู่นไปนี่นะแต่ว่ามีการเม้มปากอย่างนี้ เม้มปากก็คือการกังวล
ไม่กังวลใจอะไรเลยเพราะเราเชื่อในคู่ของเรามาก
ครูพลอยครับคู่แรกเป็นไงบ้างครับดูครูพลอยจะถูกใจนะครับเห็นอมยิ้มใหญ่เลยนะครับ
ก็ถือว่าดีเล่นได้ดีนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของระเบียบร่างกายที่ยังมีปลายเท้านิดหน่อยบางท่าค่ะกังวลแล้วเม้มปากเนี่ยค่ะก็คนดูก็จะเห็นเลยว่าเม้มปากคือเครียดละนะคะ <laughs> ค่ะแต่รวมๆแล้วดีค่ะ
มาถึงคู่ต่อไปนะครับมาม่ายูและมาม่าโบครับ
เราอะรู้อยู่แล้วว่าแม่โบเขาแข็งแรงจริงแต่ว่าเขาจะเหมือนจำท่าไม่ค่อยได้
เราเห็นถึงความไม่มั่นใจของเขาทั้งคู่คืออย่างเห็นชัดๆเลยเนี่ยมาม่ายูเนี่ยยิ้มตลอดแต่มาม่าโบคือเครียดตลอด
เดี๋ยวคนนึงขึ้นเร็วคนนึงช้าแล้วมันจะแบบ มันจะหล่นไหมหรืออะไรเงี้ยก็คือแบบเป็นห่วง
รู้สึกว่าจุดนั้นเป็นจุดที่วีคที่สุด แบบมันแบบโคลงเคลงเลย เราพยายามแล้วเราก็รู้สึกว่าเราทำหน้าที่ของเรา อยากให้ทำงานเป็นทีมเราพยายามเข้าหาคนอื่นพยายามนัดแล้ว ในเมื่อฉันพยายามแล้วฉันไม่ออกนะ EP เนี้ย
การยิ้มการ perform อะค่ะดีคนนี้จะเห็นชัดนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของอยากให้สื่อสารกันมากกว่านี้ อาจจะต้องมีคนหนึ่งที่คอย lead เสียงหรือว่าพยักหน้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ
มาถึงคู่ต่อไปนะครับ นั่นก็คือมาม่าออม และมาม่านวลครับ
เราทำสี่ท่าที่ครูให้มาอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องมีมากกว่านั้น
เดินจิกๆปลายเท้าเดินจิกๆปลายเท้า
มาม่าออมกับมาม่านวลคอยสุดฤทธิ์เดินสุดฤทธิ์
ตัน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 
คู่นี้น่าสนใจทำไมครับพิเศษกว่าคู่อื่นยังไงครับ
เขาเป็นคนไม่ค่อยธรรมดาค่ะ
คู่นี้มานะโอ้โหต้องมีอะไรแบบว่า แหวกอะ
ถ้ามาม่าออมและมาม่านวลพร้อมแล้ว เริ่มโชว์ Satisfy Together ได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องโดดข้ามนะ พุ่งเหลาไม่เอานะคะ ไม่ใช่พุ่งลอดห่วงนะคะ
ทำแบบที่เรา ซ้อมมาครับ พร้อมแล้วเชิญครับ
จริงๆอะเราไม่ได้มีธีมเลยนะ แต่พอเราไปอยู่ณจุดนั้นพอแสดงจริงๆอะค่ะ มันเหมือนอารมณ์ inner มันออกมา
คือเราอะคุยเตรียมกันเรื่องการเกลียดหยินหยาง
เหมือนแบบฉันเกลียดเธอ เธอเกลียดฉันเหมือนกำลังแย่งคู่กัน
กวาดมือนิดนึง
เอาสิเอา
ตกลงยังไงเนี่ยมันคืออะไรสงครามของคำว่าเพื่อนหรือเปล่า
เออเออ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ inner อะไรมาไม่รู้บอกว่าเราเป็นสักอย่างหนึ่งที่พลิ้วไหวเร็วและช้า รู้สึกว่าประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าทุกคนกำลัง enjoy แล้วกำลังเข้ามาในโลกของดิฉัน คือได้จังไดตบตีตบตีดีกันชากัน Amazing
การทำงานกับออมอะทำให้แม่นวลอะเปลี่ยนทัศนคติ
พี่ว่าปล่อยมือไม่ได้ ปล่อยมือไม่ได้ ปล่อยนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
กลับ แม่ออมอะส่งพลังให้กับแม่นวลเวลาแสดงเนี่ยมันเผื่อแผ่พลังไปทั้งสตูดิโอเลย
เออเอาสิโอ้โห
ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่ทำให้แม่นวลเปลี่ยนทัศนคตินะคะแล้วก็ทำรู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำงานเป็นทีมนะแต่กับยูคนเดียวนะ มาม่าออม
ไม่ทำให้เราผิดหวังจริงๆก็คือแบบดูโอ้ยโชว์ดีสนุก
ก็จริงๆชอบตั้งแต่ตอนเดินเข้ามาพร้อมกันแล้วนะคะแล้วก็ มีการ cheer up คนดูสายตาส่งถึงคนดูอาจจะมีบางท่าที่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆไม่งุ้มปลายเท้าไม่เข่าตรงบ้างแต่ว่าเขามี inner กลบเกลื่อนความผิดพลาดได้เลยนะคะ <laughs> ใช่ ค่ะก็สวยงามค่ะ
ฉันรู้สึกว่าฉัน success มากค่ะถ้าไม่ต้องเป๊ะแต่พลังงานเราส่งไปถึงก็คือจบ
เอาละครับคู่สุดท้ายครับนั่นก็คือมาม่ามิเนและมาม่าแจ๊สครับ
เขาเดินมาอย่างสง่าเลยเปิดลายมือ
This เป็น elegant swan
มันก็เลยเอาธีมเนี้ยค่ะไปใส่กับแต่ละท่าแล้วมันก็เลยทำให้แต่ละอย่างมันโฟลว์
สิ่งที่เราควรทำคือปีกหงส์ต้องมา ตายิ้มหวานหวานโปรยคนที่เราจะต้องโปรยยิ้มให้เสมอคือมาดามแล้วก็ครูที่มาสอนนะคะ
เรารู้ว่าเราอ่ะเป็นหงส์เพราะฉะนั้นมือต่างๆอะไรที่เราจะทำอ่ะเราจะเป็นหงส์ ทุกอย่างคือค่อยๆไปค่อยๆไปคือแบบเราจะไม่รีบกับทุกๆสิ่ง
เขามีกิมมิคมี story แต่เหมือนแบบช่วงท้ายเนี่ยถ้าทำให้มันจบหรือมัน clearing กว่านี้แล้วก็ energy หรือว่า inner มันเท่ากันมันก็จะดีมาก
บางอย่างที่มันไม่เป็นไปตามที่ซ้อมเราก็แค่แก้สมมติห่วงมันลงไม่ได้เราก็ต้องรอให้มันกลับมาจะก็ทำหน้าที่จัดให้ดีที่สุดแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะสำหรับคู่นี้นะคะพลอยประทับใจตรงที่เขาเดินรอบๆแล้วเขามา eye contact กับคนดูอะค่ะก็เป็นความรู้สึกที่ต้องตั้งใจดูแล้วก็ ท่านะคะสื่อสารกันค่อนข้างดีแล้วท่า clean ทุกท่าค่อยๆไปทุกท่าระเบียบร่างกายดีค่ะแล้วก็ position สวยงามค่ะ
ทุกท่าดูดีเลย flow การสื่อสารดีแต่ว่าแค่ตรงท้ายคือมีความรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อย sync มาม่ามิเนี่ยอาจจะแบบ create มากกว่ามาม่าจัสนิดนึง
สำหรับจัสไม่ได้อยากใช้คำว่าแย่งสิแต่ก็แค่รู้สึกว่าหันหน้าไปทางนี้ละกัน
เราเห็นความแข่งบนห่วงอันนั้น เราเห็นความแข่งที่อีกคนไม่ได้ save อีกคน
เราไม่อยากให้เกิด dead air ตรงนั้นเราก็เลยต้องเล่นไปค่ะ
ซึ่งเราเป็นคนไม่ชอบให้ทีมแข่งกันเอง
อย่าเมาสิฉันไม่ได้ร้ายกับคนดีๆนะจ๊ะฉันร้ายกับคนที่ร้ายกับฉันเท่านั้น